สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะคะ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าเลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันเสมอกับโรม่าจากอิตาลีไป สอง ประตูต่อ สอง ส่งผลให้เลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลองโซค่ะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ สอง และยังคงเดินหน้าทำสถิติไร้พ่าย ซึ่งนี่เป็น สี่สิบเก้า นัดติดต่อกันแล้วนะคะ ส่วนอตาลันตาจากอิตาลีค่ะ เอาชนะมักเซยจากฝรั่งเศสไปได้ สาม ประตูต่อ ศูนย์ นะคะ รวมผล สอง นัด อตาลันตาสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และสำหรับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งเป็นถ้วยใบกลางของยุโรปประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะคะ ก็จะเป็นการดวลกันระหว่างอตาลันตาทีมแกร่งจากอิตาลีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอดทีมจากเยอรมนีที่กำลังเดินหน้าลุ้นทริปเปิลแชมป์แล้วค่ะ และนี่คือเส้นทางของทั้งสองทีมนะคะ ก่อนที่จะมุ่งหน้าดวลกันในรอบชิงชนะเลิศ ณ สังเวียนอารีนาสเตเดียมกรุงดับลิน สาธารณรัฐไอร์แลนด์ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ